มันถึงเวลาของโคพาเมอร์แล้วว่ะโบในที่สุดแชทเงินที่ผมเก็บหอมรอมริบมา ในที่สุดผมก็สามารถซื้อโคพาเมอร์แล้ว my G 896โบโบ896นี่คือราคาที่ผมซื้อมาทุกคน โคพาเมอร์สักทีอ่ะโบ let's go โบ คาทาลีน่ามาลาซิโอโบ คาทาลีน่ามาลาซิโอแชท ผมเชื่อ B4 B6 Hunter ไปจี <laughs> Hunter โบ Hunter โบไม่ฮอกไม่แรงกันนะ Hunter my G เรา boost เต็ม speed โบโบเรา boost เต็ม speed แชท Hunter โบ วิ่งเร็ว my G Hunter ไปเลยโบ พร้อมกับดีด็อกบาร์แล้วก็คาทาลีน่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยโบอ่านชื่อไม่ถูกโบคาทาลีน่ามาคาริโอ my G มาคาริโอโปเชติโนโบ คือแพ็คคุ้มอ่ะสุดท้ายแล้วบางคุ้มสำหรับบางคนแต่ไม่คุ้มสำหรับบางคนอ่ะโบเข้าใจปะ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลอ่ะ my G ต้องลองเสี่ยงดูอ่ะ โคพาเมอร์ go โบโคพาเมอร์ go my G โคพาเมอร์ประตูแรกมาแล้ววะ Go โคพาเมอร์ Let's go My God my God my God โอ้โหปัดได้เหรอวะ ยิงโคตรเขียวเลยโบ โบเบโต โอ้โหพาเมอร์ โอ้ my god what a animation my G ด็อกบาร์ let's go here we go let's go ด็อกบาร์ go ด็อกบาร์ พาเมอร์ พาเมอร์เฮ้ยอะไรวะโบ แค่ทำไมไม่เห็นได้เข้าบ้างเลยนี่ผมยิงเขียวเลยนะเว้ย พาเมอร์ โดยปาเป้ Here we go bro. Good time, good time, good time. Palmer, what a ball. โอ้ผมเซล โอ้ let's go คาทาลีน่าโอ้นึกว่าไม่เข้าเมจี ว้าว พาเมอร์ โอ้พาเมอร์ โหด็อกบาร์ what a ball from Cole Palmer. Let's go ด็อกบาร์เมจี what a ball from Cole Palmer โบโบ โบดูโบดู โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไอ้มึง โบดู <laughs> รู้หรือไม่ 30% ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กดซับให้ผมหน่อยนะครับ Thank you. นายเบบี้ เปลี่ยนมานี่ Let's go บอ เดี๋ยวนี้ let's go. โอ้เอ้าไม่เข้าเหรอบอ What? เฮ้ย Yes Yes Catalina let's go บอ Oh my god. ไม่ได้ไปนิดเดียว คาริน่า let's go โบ go คาทาลีน่าเมจีว้าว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 คาทาลีน่าเริ่มหายแสง พาเมอร์ พาเมอร์ what a ball พาเมอร์ what a ball what a ball พาเมอร์ yes what a ball from Cole Palmer ball yes Oh my god DDA เชี่ย I love you โคพาเมอร์ โบว่าด็อกบาของดีอะโบว่าด็อกบาของดีอะแต่อีโวนี้มันน่าจะแบบอาทิตย์นึงแหละเขาว่าเคยว่าแต่มันดีมากเลยนะอารมณ์แบบว่าโอเคผมไม่ต้องทำโรนลโดก็ได้โบโรนลด็อกบา เกือบไม่ได้แล้วกูด็อกบา วอลเลย์บอลเชี่ยแกบี้เวก้า พาเมอร์ พาเมอร์แด let's go โอ้พาเมอร์ go บอ ไม่ได้ตั้งใจจะกิน time ไหมจีไม่ได้ตั้งใจจะกิน time บอ พาเมอร์ let's go บอวอลแจม วอลแจมพาเมอร์วอลแจม let's go โคพาเมอร์ โอ้ let's go บอ อย่าน้องหนาวบอ Let's go โคพาเมอร์ yes Finish shot let's go บอ คาทาลีน่า let's go ไมจี สวย เอา Let's go โคพาเมอร์ เย้ ว้าว ว้าวเฮ้ย 4-2-3-1 เหรอ ใช่ปะ Let's go คาทาลิโนว้าว โกเอ็มปาเป้ Here we go บอ ผมจะไม่ยอมให้ผ่านคาชาอูเดขาดแต่ผ่านไปแล้วไอ้เหี้ย ล็อกบาร์ว้าว fantastic เตโอแม่ง คาทาลีน่า let's go โบ ว้าว โกยปาเป้ Here we go โบ โคพับเพ่โบรอบนี้ผมรู้ทันคนแล้วโบเขาขยับโกหนึ่งทีไหมจี ใช่ปะเหมือนเขายื่น4-2-4แทนแล้วปะ Go Cole Palmer ทั้งที่เตือนตัวเองว่าอย่าพูดสุดท้ายกูพูดอยู่ดี สโกยปาเป้ What a DTA for me ไม่จี but I don't care bro. What a DTA for me bro, but I don't care. เป็นโดกฝรั่งเศสไงไม่จี How to play a lock ไม่จี How to play a lock bro. โอ้หาเมื่อไหร่ดิโอ้สุดยอดไมจี 6-1 ในอาทิตย์นี้ Evo กุลิตโปรตุเกสด็อกบา Evo ฟูโคพาเมอร์ first time แคทาลีนาเดอะโจ๊กเกอร์ไมจีสุดยอดโว้ I love it พาเมอร์เล่นไปทั้งหมด 11 เกม 9 ประตู 9 แอสซิสต์ไมจีโคตรชอบ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.